มันไม่ได้หวังแต้มตรงนั้นอยู่แล้วอะ
นี้มัน
แต่ถ้าสมมุติแบบเราเล่นแล้ว สมมตินะครูสมมุติเราเล่นเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะ แล้วเหมือนรู้สึกว่าดำมันใหญ่มาก
ซ้อมอย่างเงี้ยเหรอ บ้านอ่ะบ้าน
ก็ต่อลูกธรรมดา อันนี้ขาวน่าจะดีนะครูขาวดี ได้ครับเข้า หน้าขาวน่าจะดีกว่า
เข้า ได้ ลูกก็เลยแบบปิดไปข้างนอก ข้างนอกก็ใหญ่ แต่มุมก็ใหญ่
ใช่ สองแง่สองแง่อยากได้ทั้งหมดเลยอะตอนนี้
ไหนๆล้อมก็เราเอามุมมองมันจะเอาด้านนอกเอาด้านนอกทำไมไม่ปิดมันเนี้ย
ปิดแบบนี้ไม่ดีป่ะคุณ Q17 ใหญ่มาก
เรามันปิดงี้มันไถมาดูแปลกๆเนาะ ให้ช่วยอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ก็ไม่ได้ซ้ำเข้าไปอะ เดือนเนี้ย
เจอนี่เหรอ ซ้ำก็น่าจะรับธรรมดามั้งครับครู Q4 ธรรมดาเลย Q4 ธรรมดาใช่เขาจะเอามุมไหมอะเขาเอามุมก็ เออก็โดดออกธรรมดาก็ยังได้
เดือนไหนอะ
โดดออกธรรมดาก็ยังได้
นี่เหรอ
ใช่ครับ ก็เล่นได้
นี่
ก็เชื่อมปกติทั่วไป ก็อันนี้ไม่น่ากลัวแล้วมั้งอันนี้น่าจะรอดแล้ว
ไม่รู้อ่ะก็
เพราะว่ามีโดด
ใหญ่นะ
R7 น่าจะรอด
จะใหญ่อยู่ ผมว่ามันแปลก
เนี่ยลูกอาจารย์สุจินเลยเนี่ยไอ้ที่อาจารย์สุจินให้เล่น R14 อาจารย์สุจินเขาบอกให้เล่น R14 ส่วนใหญ่เขาถอยใช่ไหมใช่ครูคนส่วนใหญ่เขาก็ถอยไงครูถอย
เนี่ย
S14 แล้วมันจะขาดทุน แต่ผมเล่นเข้ามุมก่อน
พี่เป็นพี่พี่จะเล่นเม็ดนี้
ก็แต่อันนี้ก็ Q17 สบายๆเลยครู Q17 ปิดยังไง
นี่ก็ปิด
ใช่ครับ ก็ปิดก็ R15 รอดเลย
นี่เหรอ
ใช่ครับ
เขาก็ปิด
อาจารย์สุจินบอกว่ารอดเลยอ่ะหรือถ้าคุณแล้วมันมีแผลด้วยตัดได้อีก อย่างเงี้ยน่าอาจารย์สุจินบอกว่า
ไม่หนูอยากไปอ่ะ
ไม่มันมีเม็ดนี้หรือเปล่ามีเป็นรูปนี้เลยเหรอเป๊ะเลยอย่างเงี้ยเหรอ
แถวๆเนี้ยอาจารย์เขาบอกว่าได้อะ
ไม่มันมีเม็ดนี้หรือเปล่า แผลอะไรไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวมีเม็ดนี้อยู่
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เอาละ สนุกละแต่ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะเชื่อมมั้งครูอาจจะเชื่อม R16 รอดๆไปเลย ให้เขารับ
ก็เชื่อ
เซนเต้
ว่า16เขารับอยู่แล้ว
เซนเต้แล้วก็โอเคนะ
เชื่อม
ถ้าอย่างนี้ก็เล่นได้ผมก็เล่นโอเคได้ ดำขาวได้มือนำ
ถ้าอย่างนี้มันจะล้อมทำไมวะไม่เห็นต้องล้อมเลย
แต่เหมือนล้อมมุมขวาบนผมจริงๆไอ้สี่ล้อมมุมผมก็ยังไม่ค่อยชอบมันอย่างนะผมก็ไม่ค่อยล้อมเหมือนกัน
เออไม่ชอบพี่คนหนึ่งก็ไม่ชอบ
ใช่แต่ผมจะล้อมก็จะแบบไม่มีเม็ดใหญ่จริงแล้วค่อยล้อม
ส่วนตัวไม่ชอบไม่เป็นไร ตอนนี้เขาเป็นโปรต้องยอมต้องให้เขา
ใช่ใช่ แต่อันนี้รู้สึก เนี่ยจังหวะนี้ผมเห็นแผลตัดแล้วแบบพยายามสร้างให้ตัวเองแข็งแรงเลย อยากตัดมาก
อย่างนี้หอมฟุ้งดีนะเนี่ย
ก็ใช่แอบดีกว่านิดนึง
เอ๊ะ ดู น่าจะมีอย่างเงี้ยใหญ่ ว้าว yes โอ้ดีนะเนี่ยดำดูดี เอ๊ะ ทำไมไม่ดำไม่เดินนี่วะ ต้องเดินนี้ปะ
ใช่น่าจะคนน่าจะตีก่อน
น่าจะต้องเดิน
ผมรู้สึกว่าจังหวะที่ผมล้อมุมน่าจะใจร้อนไป ใช่ผมน่าจะขยาย น่าจะโดดหนึ่งโดดสองว่ากันไปนะ
ไม่ล้อมมุมพี่ว่าโอเคนะ พี่ว่าไม่เร็ว ผมว่าไม่เร็ว
แต่ผมว่าแต่จริงๆขาวก็น่าจะรอดอยู่แล้วนะครู
ได้ มันรอดอยู่แล้วมันไม่ตายหรอกแต่ว่ามันน่าล้อมมุม
เออ ดำกำแพงทำอะไรไม่ได้เลยนะตรงนั้นนะ
น่ายาก
ใช่ เล่นนี่รู้สึกเขาเล่นไม่ดีอ่ะไม่ดีผมว่าไม่ชอบผมไม่ชอบดำเป็นเนี้ย
ไม่ซ้ำอ่ะ เชฟมันอะไรอย่างงี้ป่ะ
ถ้ามันจะเล่นน่าต้องเล่นตรงนั้นมากกว่าผมว่าไม่น่าเล่นจากกันล่าง
อาจจะอยากเล่นทางนี้ก่อนแล้วค่อยไปเดินทางนั้นเหรอ อ้าวนี่สบาย
ไป คิวเล่นนี่
อ้าวไปเดินนี่อ่ะ ก็โดนนี่ก่อน
โดนนี่ผมตั้งใจให้โดนนี่
เดินหนีป่ะ
อันนี้ก็เชื่อมปกติ
โอ๊ย
ก็โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว
ตันหรือยัง
อืมตัน
ผมตัดเลย
ฮะ
อืมตัน
ถ้าอย่างนี้ตอนแรกที่คิดไว้
มันตันมันหายไปวันไหน
จริงๆไม่ต้องตัดก็ได้ผมน่าจะเดินแค่
มันหายไปวันไหน
L4 อะไรก็ว่ากันไปก็ได้
วันนี้
วันนี้มันยังไม่ตัน
หอมฟุ้งเดินไป
มันตันแล้ว
ใช่ครับรู้สึกไม่ค่อยดี
มันไม่มีแล้ว
มาแล้ว
ก็เสียบไม่ตรงหรือเปล่า
ไม่ค่อยดี
ตรงแล้ว
รู้สึกกำแพงดำมันไม่ทำอะไรเลยผมได้มุมฟรี
ตรงเข้าได้เหรอ
คืออะไร
อันนี้ผมหลอกให้เขาตัดแล้วเขาก็
เสียบเข้าได้ยัง
ไม่มันตัน
ตัดแล้วผมก็จบเลย
เอามาให้มาดูดิ
จังหวะนี้นี่คือดำขาดทุนสุดๆผมก็ตัดเลย
อืม
หลอกให้เขาตัดกิน3 เม็ด เอาด้านนอกแทนแล้วใหญ่มากขาวดักขาวใหญ่มากตอนนี้ขาวหน้านำ20
มาดูนี่ก่อน
30
ทำไมดำเดินแปลก
มันไม่มีแล้วนะ
แต่จังหวะนี้เป็นผมเป็นดำผมก็คิดไม่ออกนะผมเล่นไงดีอ่ะด้านนอกเป็นขาว รอให้เขาอยู่ในมุมอย่างเดียวเลย
เอาเอานั่นมา
อันนี้ถ้าเป็นดำผมไม่รู้เลยว่าเล่นยังไง
มันเจ็บตอนเราทำแล้วอะ
หรอ
อืม
ตัดก็ ตัดก็ไม่
เต้
อ๋อจะข้ามมุมเหรอก็
ไม่ก็มันเซนเต้ไงตัดก็เซน
แล้วเขา มัน
ใช่
เต้ไง
เสียตอน
แต่หรือก็จะ
มันไม่มีแล้ว
ไม่สนใจมุมก็เป็นไปได้นะครูล้อมเลย
มันเพิ่งหายไปวันนี้มันจะไม่มีเร็วได้ไง
ไม่รู้อะ
ใช่
อันนี้มันตันเร็ว
แลกกันไป เสียมือดำดำไม่ค่อยดีดำไม่มีแต้มเลย
แล้วตรงนี้เดินออกมาอย่างนี้ใช่เหรออย่างนี้ไม่ใช่ขาดทุนเละเทะเหรอเนี่ยดำจะไปดีไงวะ
ถือมันได้
<laughs> ดำไม่ติดเลย
อาจจะได้ไม่ได้มือเอาได้มือก็อาจจะต้องเดินแค่นี้ป่ะ
ใช่ผมว่าเอาล้อมเอาพื้นที่ให้ผมได้ล้อมมุมไปเลยก็ได้ผมว่านั้นเขาเข้าหรือ
แค่นี้ เนี่ยแค่นี้พอแล้วเนี่ย
เป็นไปได้ใช่ครับ
มันตันแล้ว
นี่น่าจะโอเคกว่าแล้วผมค่อยโดดออกมาจากกลุ่มขวาบ้างแล้วก็เล่นได้ ผมว่าก็โอเค
เฮีย
ไอ้สามสามคนอื่นตีมาขาดทุนหมดเลย
ยังก้มอยู่เลยซ่อมอยู่เลย
เดินนี่ดีกว่า
เดนนี่ ก็น่าจะใช่ต้องต่อขึ้นใช่ครับแล้วก็ล้อม
ต่อ
แต่รอดอยู่แล้ว
ก็ต้องรับไง
ใช่ใช่แต่ก็ต้องหน้าต้องรับเซนเต้แหละ
รับยังไงอ่ะ
เออ
เจ็บ
เออ ดี14ครับ อุ้ยไม่ปิดแล้วมั้งแทงกินได้ไหมอะ
เออ
แทงกินเลยได้ไหมอะแทงกิน1 เม็ดได้ไหมอะหมายถึงถ้าเขาปิดนะผมแทงกิน1
เนี่ย
เม็ดได้ไหมอะ
แม่ง
ก็ไม่ได้สนใจ 3 เม็ดใหญ่ใหญ่ไหมอะไม่รู้
เพื่อ อะไรกินหมดดิ
รู้สึก3 เม็ดไม่ใหญ่อะรู้สึก3 เม็ดไม่ใหญ่
ใช่นี่อ่ะ
แล้วผู้จะชวนใครไป
ไม่หมายถึงเม็ด8 นะครูผมไม่เชื่อมัน
เล่น
ไม่เชื่อไปไหนอ่ะ
มีบัตร7 ใบเลย
โดด
ดันให้มันดันให้มันทะลุ
โดดก็ได้
อืม
นี่เหรอ
ไปเลย
อะไรทำนองนั้นก็เล่นได้นะครับผมเจผมแต่ถ้าเป็นผมผมเจ14 J14
เฮ้ย ใหญ่มาก ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่เหรอแล้วผมก็ค่อยงัดอ่ะผมค่อยงัดไอ้เขาเรียกอะไรนะงัด
นี่เขา
E 12ก็ใหญ่นะ
ดำนำแล้ว
ดำดำเหรอเอาละ
7 แต้มแล้ว
ไม่รู้ผม ตายแล้ว
กินนี่ใหญ่ เหมือนกินเหมือนโปกินอ่ะ ที่กระดานที่อ๋ออูไม่ได้เข้าอ่ะเหมือนโปเดินธรรมดา
แต่ผมดูอยู่ผมดูกระดานคุณจักรอยู่โอ้โหตายเงี้ยเลย
ไม่จริงๆมันลอดได้มันเดินลอดได้คือเห็นอยู่แล้วมันลอดได้ไม่ได้เดินลอดเฉย
กดลงไปเลย
โอ้แต่แต้มเขาเด่นมากเลยแต่ละเม็ดอะโคตรโหดเลยแต้มสู้ก็สู้จัดเลยอะ แต้ม
ไม่ตอนแรกพี่รู้จักดีกว่าเยอะ แต่30 เม็ดแรกนะ หลังจากนั้นเละเลย หลังจากนั้น80 win rate 80บวกตลอด ไอ้
กดลงไปเลย
หอมฟุ้งก็เดินไม่ค่อยดีอ่ะ เดิน
ไม่งั้นต้องไม่ให้ที่ร้านเจาะเจ็บกว่าอีกนะ
จริงๆจะบอกไม่มีแต้มก็ไม่ใช่มันก็มีนะ เนี้ยมันไม่ตัดเลยวะเนี่ย กินครับตัด
เอาเลยเหรอ ตัดเลยเหรอ
ตัดเลย
ตัดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ลีทีหนึ่งโดดก็ได้ โดดได้ไหม โดดหน้าสนิท แล้วก็ J15 ลมไม่พอ
นี่เหรอ
ได้
เราตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ เอ๊ะ เอ้ยลืมรูปนี้อีกตายละ งั้น เออ อันไม่รีอ่ะไม่รีเน็ตอ่ะ ไม่รี หมายถึงไม่รีตอนต้นนะ เหมือนไม่ถ้าเขาตัดใช่ไหมแล้วก็เน็ตได้ไหมอ่ะ อ่านหมากก่อน
ไม่ ก็ไข่นี่ไง
หรือไม่ก็ขาย3 เม็ดก็โอเคนะไม่แย่
ทำอะไรเชื่อมนี่เหรอ
ไม่แย่นะ
ซื้อนะ
ไม่แย่ ไม่แย่นะ
ซื้อทำ
ใช่ ก็ปิด
อ๋อไม่ถ้างี้กินเลยกิน
งั้นกินผมก็รีอีกสักทีก็ได้นะผม
ดีอะกิน
อีกสักที อืม ก็
ตัดกินดีอ่ะ อ๋อไม่ได้เนี่ยตัดกินนี่แล้วนี่ใหญ่มาก
แย่แหละ
รับ
ตัดคันหรือเป็นไงผมดูก่อน
ใหญ่อะ
ไม่ได้อ่านสุดด้วยอะไรเงี้ย
รับแล้ว ตัดอยู่แล้วไม่มีอะไรตัดอยู่แล้ว
ตัดตอนแรกตัดเหมือนกันหรอแทงตัด ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
เป็นอีกเกม
ใจว่าจะต้องรับยังไง หรืออาจจะ นี่ก็ ไอเมส3รับไงนะ4
อันนี้นี่เป็นหน่อย
แทงได้ยังแทงได้ยัง
ใช่รู้สึกว่าเขา ใจร้อนมากเลย ไม่เป็นไรนะ
เดินได้แหละ
สวัสดีจ้า
แต่ตัด แต่ตัดมัน
พี่แอลสวัสดีครับ
แบบ สวัสดี
สวัสดีจ้า
นี่มันแทงไม่ได้เหรอเนี่ยแทง
แทงก็ปิด
ปิดแล้วก็ตัดกินวะ
ตัดกินก็ให้กินเลย
ไอ้อย่างนี้ดำปีปะ กินได้ไหมอ่ะ
อืมนั่นก็อาตาลีสิอันนี้อาตาลีได้
ได้ยัง
อาตาลีได้ใช่ครับ
ได้ยัง
นี่ใช่ไหม
ไม่อาตาลีอีกฝั่งหนึ่งไม่ขาย
ได้ยัง
ได้
เจาะลงเลยดิ
กลับไปเชื่อม
หืมข่าวตาไม่ใช่เหรอ
เจาะลงเลย
ทำโจทย์มาหน่อย
อ๋อพี่แอล
อาจารย์โอ
ไหนอ่ะไหนเม็ดไหนอ่ะ
เนี่ยตายแล้วเนี่ยสามเม็ดเนี่ย
อืมตาไม่ใช่เหรอ
ดูดิ
เอ้าลมไม่ลมชนะไม่ใช่หรอ
มันทำไงอ่ะ
ให้ไปทำโจทย์ให้ไปทำโจทย์
ถ้าเบอร์สามรวม
นั่งนั่ง
เม็ดนี้เหรอ
อ๋อ
ให้ไปทำโจทย์ให้ไปทำโจทย์นี่
เร็ว
ลืมเม็ดนี้
มันแบบว่า
ไม่รู้ได้เปล่า
อ๋อ ขาย
บอก
ลองเดา
ขายไม่รู้ขาย
ให้ไปทำโจทย์ให้ไปทำโจทย์ แต่ว่าหนึ่งกับสองอะไม่ต้องแลกไงไม่ต้องทิมตัดเลยตัดเลยไม่ต้องแลก ตัดก่อนครับไม่ต้องแลกใช่ ลมจะเยอะกว่า
ถ้าตัดก่อนไม่ต้องแลก
ลมจะเยอะกว่าลมหนึ่งป่ะหรือไม่เกี่ยว
ก็ตัดเลย แต่ถ้าอย่างนี้ขายเลยได้ไหม
ได้มันเชื่อมนี่ป่ะ
แต่ถ้าสมมติเขาไม่ตัดอะพี่แอลผมก็ขายไปเลยผมไม่รีอีกไม่มีเม็ดสองไหมอะไม่รีเม็ดสองได้ไหม
หมายถึงอะไรนะไม่รีเป็นสอง
ไม่รีแบบกูจักอะรีลงไปเลยถ้าเขาไม่แทง ถ้าเขา
อ๋อ
เนี่ยผมรีลงไปได้เลยก็ขายไปเลย
แทงก็ค่อยตัด
แต่ว่าต้องแทงเพราะว่าผมรีไม่ได้
อือฮึ มีเหตุผลมีเหตุผล
จริงๆแทงแล้วแทงปิดแล้วแทงคิวได้ป่ะ
แทงก็ได้แทงก็ได้
ได้ผมกะขาย2 เม็ด3 เม็ดด้านขวานั้นอยู่แล้ว
ไม่ใช่ผมแทงที่
กะเอามันรอดอยู่แล้ว
แทงสามเนี่ย
ทำไมอู่ต้องขายอ่ะอู่ก็แค่เดินปากเสือไม่ใช่หรอ
ไหนนี่เหรอ L
R 8อ่ะ R 8
อื
R8 เหรอ
ม
เออ R 8ใหญ่อยู่นะ เออ
นี่ป่ะ
เออถ้าสมมติ R8 แล้วเขายังจะฝืนเล่นต่อผมก็ตัด
ก็ให้เขากิน 3เม็ดไปดิให้เขาเชื่อมไปเราก็จัดการเม็ดอะใหญ่จะตาย
5 แล้วไหม เออให้ก็ แล้วก็ Q
เอ
14
อ
Q14 ต่อก็พี่แอลน่าจะใหญ่มาก Q14
อันนะเป็นไปได้
ไอ้ Q15 เพราะตั้งใจมากตรงนั้นตั้งใจมากเก็บไว้แบบ
พี่ว่าไม่ต้องรีบนะพี่ว่าแค่เดินคิวเก้าอะไรเงี้ยพี่ว่า
ยังไม่ดูเลย
เอ้ย
มันก็แบบ
แค่ปากเสือตรงนั้นก็ใหญ่แล้วนะ
เออ
มันมาเจาะเจาะหน่อยแล้วกัน
มันสบายสบายอ่ะไม่เห็นจำเป็นต้องขายเลยพี่ว่าขายอะดำสบาย
ดำกินนิ่มนะเนี่ยใหญ่อะ
มาค่ะแม่มาค่ะ
เนาะ
เนี่ย
ดำ
เงินสดเนี่ย
เฮ้ย ขาวก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ดำต้อง action ทีหนึ่งอ่ะพี่จักร
ตรงไหนว่าขาวใหญ่
ถ้าไม่เล่นผมก็ต่อออกมามันก็ยังรอดอยู่นะ
ดำดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดินนี่ใช่ไหมก็ตัดไงแล้วไงอ่ะ
ไม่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 
ถ้าไม่
Q5ยังไม่เดิน Q15ยังเก็บไว้ก่อนดี
อ้าวเก็บแล้วเดิน
Q Q 9ก่อนไหม Q เก้า
คิวเก้า
ปากศึกกด
Q9
เออขอซ้ำ
ไปกดหัว
ใช่ไหม
ก่อนทีนึงอ่ะ
เขาก็รู้แล้วเขาก็เดินนี่ป่ะ
ก็ปล่อยเขาไงเราก็ค่อยมาเดิน M4 อะไรอย่างเงี้ย ก็ยัง ก็ว่าโอเคอะสู้ๆกันอ่ะ
ดีนะ
ขาวก็ไม่ต้องขายป่ะ
อืม
ขายแล้วดำสบายอ่ะ
อ๋อตอน
ปิดแล้วมันตัดนี่ได้
นั้นในใจผมคิดจะขายมากเลยอะตายละ
อืมดูเห็นไหม
ก็ ยาไปตอนนั้นมีใจมาคิดจะขายอย่างเงี้ย
ตัดมีตัดเยอะนะเนี่ยตัดเต็มไปหมดเลย
แผลมันเยอะไปหมดเลย
ตัวนี้ก็เจ็บนะเนี่ยตัดนี่ทำไง
อาจจะต้องตัดเสือ R8 นะพี่จักร
นี่ก็ตาลีไปก่อน
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
เนี่ย
อ่าเชื่อม
นี่ ผมชนะนะผมชนะ
ไม่ควรชนะผมกินเนี่ย
คือคงเม็ดสามคงตัดที่เส้นสามไหมครับพี่จักร คงตัดที่เส้นสามนะสบายสบายให้เขาคิดอ่ะโยนให้ขาวคิดว่าขาวจะเอายังไง
ไปนอนได้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้วให้มันอยู่อย่างนั้นก่อน
ใช่ไหมน่าจะอย่างนี้มากกว่า
น่าจะอย่างนี้มั้งครับ
ไป
แต่ว่ามันไม่น่าตัดกินแบบอย่างเงี้ย
ไปแล้ว
อันนี้เดี๋ยวนะคุยไปคุยมานี่เกมใครอ่ะเกมอู๋กับใครอ่ะ
มัน
ผมเกมผมก็หอมฟุ้งอะ
อ๋อ
ผม
อ๋อเหรออ๋อ
ไปรอบแรกเลยลีกกระดานแรกผมแพ้หอมฟุ้งผมก็เลยมันจะมา
อ๋อเอาคืนเอาคืน
ผม หอมฟุ้งเขาหลบมือนะตอนแรกผมอยู่มือห้าไงผมบอกพี่ริบะผมขออยู่มือสี่
เป็นพี่พี่ก็หลบอู๋เก่งจะตาย
เฮ้ย อืม
พี่ก็หลบ
มันไม่ตัดนี่หรอเนี่ย
โอ้โหพี่เดี๋ยวตายละ
ตัดนี่หูก็แย่แล้ว
พูด อืม แบบนั้นเหรอแย่อะไรอ่ะไม่เห็นแย่เลย
ก็ตัดไง
ก็ตั้งขึ้นปกติเปล่า
ทำอะไร ฮะโอ้ย
โห
โคตรใหญ่เลย
โอ้ ซินเซนเตะกินเซนเตะ
กินเซนเต้แล้วก็มาจับกินในเม็ด
โอ้
G8 ที่มันไม่ยอมรับไว้ตั้งแต่ต้น
รับได้รับว่ามีอะไรอ่ะ
แล้วเป็นนั่นเหรอ เออ
โอ้
ผมก็ปิดได้แล้วผมก็ปิดไอไม่ P13 ได้แล้วไม่ใช่เหรอ มึงได้ไหม P16 อีกสักรอบนึงรับไหมอ่ะ
นี่
ไม่รับเหรอ
แรกจากแถมรับหมดอ่ะรับ
รับดิ
อะไรเออรับหมดอ่ะ